ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านนะเป็นประจำทุกวัน แต่วันนี้บอลมันไม่มีแล้วนะวันนี้บอลหมดเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องไอ้ฟุตบอลโลกดีกว่านะคุยกันเรื่องฟุตบอลโลกและก็ทีมจากยุโรปที่ได้เข้ารอบกันไปใน เมื่อค่ำคืนที่แล้วนะก็คือค่ำคืนที่แล้วก็คือเป็น หมดและบทสรุปของฟุตบอลโลกโซนยุโรปทั้งสิบกลุ่มเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟุตบอลโลกโซนยุโรปมีใครเข้ารอบกันบ้าง ฟุตบอลโลกครั้งหน้านะจัดที่กาตาร์นะก็เป็นอะไรที่มันแปลกๆมากอะจัดที่กาตาร์ แข่งก็แข่งไม่เหมือนกันก็คือแข่งเนี่ยอ่ะแข่งเหมือนกันระบบอะไรเหมือนกันแต่วันเวลาแข่งเนี่ยคือตั้งแต่นู้นเลยนะที่จำความได้นะปีแปดสิบยัน ครั้งที่แล้วนะบอลโลกครั้งที่แล้วฟุตบอลโลกก็จะแข่งช่วงพักฤดูกาลนะแต่ว่าฟุตบอล โลก ครั้งนี้มันจะมาแข่งวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาถึงสิบแปดธันวาคือกลางฤดูกาลเลยนะก็ทำให้ลีกต่างๆโซนต่างๆคือป่วนไปหมดอะอย่างเรื่องของเรื่องดูก็รู้ว่ากาตาร์เนี่ยมันคือไม่ได้มีชื่อเสียงทางฟุตบอลไม่มีอะไรมาเลยอยู่ดีๆมาได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเนี่ยก็คือ มันก็มองออกอยู่แล้วนะว่า เหตุผลเรื่องเงินอย่างเดียวนะที่กาตาร์ได้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเจ้าภาพบอลโลกอ่ะก็มองกันง่ายๆนะว่ากาตาร์นี่คือทีมเงินถุงเงินถังจากฝั่งตะวันออกกลางก็ได้เป็นเจ้าภาพอ่ะแต่ทีมที่ ประเทศที่มาตรฐานเนี่ยมันไม่ได้เป็นอ่ะกาตาร์ได้เป็นแล้วก็ สร้าง จัดบอลโลกเนี่ยแล้วก็ทำให้บอลโลกมันเกิดปัญหานะก็คือ แต่ยังไงเราเป็นผู้ดูเนาะบอลโลกเตะที่ไหนเราก็ต้องดูนะแต่มาเตะที่กาตาร์มันก็อาจจะ อาจจะดูไม่สนุกอะว่า นักเตะเล่นกันแบบกลางๆฤดูกาลอาจจะมีการเจ็บเยอะฟุตบอลโลก คราวเนี้ยดูไว้เลยว่ามันเตะกลางฤดูกาลไหนจะเตะกับสโมสรมาแล้วไม่ได้พักเลยแล้วก็มาต่อฟุตบอลโลกกลางฤดูกาลเนี่ยนักเตะ ดาวดังเนี่ยมีโอกาสเจ็บเยอะแน่นอนนะอาจจะมีสตาร์ที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลก กาตาร์มีสนามใหม่ทั้งหมดเลยนะสร้างสนามใหม่คือ พื้นฐานประเทศคือมันไม่ได้มีฟุตบอลน่ะก็คือต้องสร้างสนามใหม่ทั้งหมดแปดสนามเลยคือสนามใหม่เอี่ยมๆจัดเพื่อบอลโลกอย่างเดียวเอาเงินฟาดเปี้ยงไปเลยสร้างตุ้มแปดสนามเลยนะสนามใหญ่ที่สุดก็จะประมาณ แปดหมื่น นอกนั้นก็ สี่หมื่น เหมือนกันหมดนะทุกสนามนะแปดสนามมีสนามใหญ่สนามเดียวที่ไว้เปิดสนามไว้ชิงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสนามเมนนะที่โดฮา เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าตอนนี้ทีมเข้ารอบกันทั้งหมดแล้วกี่ทีม ตอนนี้ทีมเข้ารอบทั้งหมดแล้วมันจะมีแค่สิบเอ็ดทีมนะหนึ่งทีมก็คือกาตาร์แน่นอนแล้วก็จากโซนยุโรปสิบทีมที่ทราบผลกันไปเมื่อคืนแล้วนะว่ามีใครได้เข้ารอบกันบ้างมาเดี๋ยวมาไล่เรียงกันเลยว่ามีใครได้เข้ารอบแล้วใครได้ไปเพย์ออฟกันบ้างกลุ่ม A กลุ่ม A มีเซอร์เบียโปรตุเกสไอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กและก็อาเซอร์ไบจานกลุ่มนี้ ค่อนข้างพลิกนะพลิกในนัดสุดท้ายอ่ะนะโปรตุเกสนำมาดีๆนะโดนเซอร์เบียชนะนัดสุดท้ายชนะนัดเดียวพลิกเข้ารอบไปเลยนะทีมโปรตุเกสไป เพย์ออฟเลยนะเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงนะในเพย์ออฟเนี่ยต้องจากสิบสองทีมเนี่ยเอาแค่สามทีมอ่ะคิดดูมันสามในสิบสองก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็ยากอ่ะนะสำหรับโปรตุเกสแล้วมีทีมแข็งๆหลุดไปเพย์ออฟด้วยนะอันนี้ก็เป็นงานยากสำหรับโปรตุเกสเลยแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับเซอร์เบียนะที่ที่ได้เข้ารอบอัตโนมัติไปเลยอันนี้คือกลุ่ม A กลุ่ม B สเปนสวีเดนกรีซจอร์เจียโคโซโวก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะทางสเปนก็เข้ารอบไปอย่างสบายๆนะชนะหก เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องลุ้นอะไรเลยสำหรับสเปนส่วนที่สองสวีเดนก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากก็เข้าที่สองตามระเบียบนะกลุ่มนี้ไม่มีอะไรพลิกโผสเปนเข้ารอบสวีเดนไปเพย์ออฟ ส่วนกลุ่ม C กลุ่มนี้ก็พลิกโผอีกแล้วจาก อิตาลีนัดสุดท้ายนะแหมขอแค่ ชนะนอร์ทไอร์แลนด์นะมันก็ชนะไม่ได้นะโดนสวิตเซอร์แลนด์นะที่ชนะบัลแกเรียในนัดสุดท้ายแซงเข้ารอบเหมือนกัน ปล่อยให้อิตาลีต้องตกไปเพย์ออฟกลุ่มนี้มีสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีไอร์แลนด์เหนือบัลแกเรียแล้วก็ลิทัวเนียดูชื่อแล้วอิตาลีน่าจะ จากแชมป์ยูโรอ่ะนะน่าจะลอยลำสบายๆแต่ก็มาสร้างความลำบากให้กับตัวเองทำไมก็ไม่รู้นะก็ต้องเข้าไปเพย์ออฟเนี่ยคิดดูสามทีมเนี่ยอ่ะมีโปรตุเกสทีมหนึ่งแล้วที่เราดูเมื่อกี้จากกลุ่ม A มากลุ่ม C มีอิตาลีอีกทีมหนึ่งที่ต้องไปเพย์ออฟสวิตเซอร์แลนด์ก็เข้ารอบอัตโนมัติผลงานดีสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ อิตาลีก็ต้องหล่นไปเพย์ออฟงานหนักเลยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไปบอลโลกก็อาจจะมีนะแชมป์ยูโรไม่ได้ไปบอลโลกนี่อาจจะกล่อยได้นะสำหรับอิตาลีนี่คือกลุ่ม C กลุ่ม D ก็มีฝรั่งเศสยูเครนฟินแลนด์บอสเนียแล้วก็คาซัคสถานจ่าฝูงไม่น่ามีปัญหากลุ่มนี้ก็เป็นฝรั่งเศสไปที่สองนี่ก็คือยูเครนนะเบียดนัดสุดท้ายมาได้นะก็ชนะทางบอสเนียนะก็แซงฟินแลนด์เข้าไปเป็นที่สองนะก็ได้เข้าไปเพลย์ออฟนะฟินแลนด์ก็อกหักไปนะกลุ่มนี้ก็เป็นฝรั่งเศสเข้ารอบอัตโนมัติแล้วก็ยูเครนไปเพลย์ออฟกลุ่ม E กลุ่ม E ไม่มีปัญหาไม่มีพลิกอะนะเบลเยียมเข้ารอบสบายๆเลยนะ คะแนนนำห่างก็เข้ารอบอัตโนมัติ เวล แหม่นัดสุดท้ายมาเสมอเบลเยียมได้หนึ่งแต้มล้ำค่านะ แซงชนะเช็คไปได้หนึ่งคะแนนนะเวลก็ได้ไปเพลย์ออฟนะถีบเช็คร่วงนะแต่เช็คอ่ะผมบอกเลยตอนนี้เช็คไม่ร่วงนะเช็คมันก็ได้โควต้าอานิสงส์จากยูฟ่าเนชั่นลีกนะที่ทำผลงานได้ดีก็ได้ติดสอยห้อยตามไปก็คือ มันมีสิบสองทีมใช่ไหมไอ ที่ต้องไปเพลย์ออฟสิบทีมก็คือที่สองจากสิบกลุ่มและอีกสองทีมก็เป็นอีกสองทีมที่ผลงานดีจากยูฟ่าเนชั่นลีกก็คือสองทีมที่ได้เข้าอยู่แล้วก็คือเช็กกับออสเตรียนะถ้าต่อให้ได้ที่สี่ที่โลที่อะไรแต่ก็ได้เข้าอยู่แล้วนะสำหรับเช็กกับออสเตรียส่วนเวลก็ได้เข้ากลุ่มนี้ก็ได้เข้ารอบสามทีมเลยนะก็คือเบลเยียมเข้ารอบอัตโนมัติแล้วก็เวลกับเช็คนี่ได้ไปเพลย์ออฟนะโอเคอันนี้คือกลุ่ม E กลุ่ม F เดนมาร์กผลงานดีเยี่ยมเลยนะชนะเก้าแพ้หนึ่งนะก็แพ้นัดสุดท้ายนัดเดียวนะแพ้สกอตแลนด์ก็พาให้สกอตแลนด์ ตามเข้ารอบไปเพลย์ออฟนะเดนมาร์กเข้ารอบไปตั้งแต่ กี่นัดแต่ สองสาม นัดที่แล้วนะเพราะชนะมาแปด เจ็ด แปด นัดรวดก็เข้ารอบไปแล้วนะเดนมาร์กก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งอัตโนมัติไปบอลโลกส่วนสกอตแลนด์ที่มาฮึดชนะเดนมาร์กนัดสุดท้ายก็เข้ารอบเป็นที่สองแล้วอย่างที่บอก จากยูฟ่าเนชั่นลีกก็มีออสเตรียอีกทีมนะที่ได้เข้ารอบอิสราเอลต่อให้ได้ที่สามดีกว่าออสเตรียแต่ว่าออสเตรียผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกดีกว่าก็ได้เข้ารอบนะเนชั่นลีกก็มีเช็กกับออสเตรีย โอเคกลุ่มนี้ก็เข้ารอบไปสามทีมนะมีเดนมาร์กเข้ารอบบอลโลกเลยสกอตแลนด์กับออสเตรียไปเพลย์ออฟนะอันนี้คือกลุ่ม F กลุ่ม G ฮอลแลนด์ตุรกีนอร์เวย์มอนเตเนโกรลัตเวียจิบรอลตาร์ก็คืออย่างที่คุยเมื่อวานนะคู่นี้ สายนี้เข้ารอบได้ทุกทีมนะสามทีมบนนะตุรกีชนะมอนเตเนโกรก็ขยับมายี่สิบเอ็ดแต้มก็ตามฮอลแลนด์เข้ารอบไปนะฮอลแลนด์ก็เมื่อคืนก็ชนะนอร์เวย์ไป สองศูนย์ ก็ได้เข้ารอบอัตโนมัติเลยในฐานะจ่าฝูงนอร์เวย์ก็อกหักตกรอบไปนะนัดสุดท้ายมาเจอของแข็งจริงนะแต่แต่ก่อนหน้านี้ก็คือทำผลงานได้ดีนอร์เวย์แต่มา อกหักนัดสุดท้ายนะตุรกีก็ชนะมอนเตเนโกรตุรกีก็ไปเพย์ออฟนะฮอลแลนด์ก็เข้ารอบอัตโนมัตินะอัศวินสีส้มไม่ตกรถแล้วนะคราวนี้ได้ไปบอลโลกแน่นอน ส่วนกลุ่ม H กลุ่มนี้ดูจืดๆหน่อยนะมีโครเอเชียรัสเซียสโลวาเกียแล้วก็สโลเวเนียไซปรัสมอนตานะก็มีแต่ไม่มีแม่เหล็กนะกลุ่มนี้โครเอเชียก็ได้เข้ารอบเป็นจ่าฝูงนะส่วนรัสเซียเร่งเครื่องตามไม่ทันนะเข้าเป็นที่สองก็ไปเพย์ออฟโครเอเชียเข้ารอบอัตโนมัติสำหรับสายนี้ กลุ่ม I นะกลุ่มพระเอกเลยกลุ่ม อังกฤษนะอังกฤษโปแลนด์อัลเบเนียฮังการีอันดอร่าซานมาริโนอังกฤษก็ตามฟอร์มนะเข้ารอบ สบายเลยนะก็ชนะแปดเสมอสองก็ที่หนึ่งส่วนโปแลนด์มาชนะนัดที่แล้วนะชนะ อัลเบเนียไปได้ หนึ่งศูนย์ ก็แซงเข้ารอบไปนะแซงไปเพลย์ออฟนะสำหรับโปแลนด์อังกฤษเข้าที่หนึ่งโปแลนด์เข้าที่สอง กรุ๊ป J เยอรมันนอร์ทมาซิโดเนียโรมาเนียอาร์เมเนียไอซ์แลนด์แล้วก็ลิกเทนสไตน์นะ นอร์ทมาซิโดเนียมา เร่งเครื่องช่วงหลังนั้นช่วงแรกโรมาเนียดีนะโรมาเนียช่วงสามนัดแรกนี้ชนะรวดเลยนะก็สะดุดมาแพ้ช่วงกลางๆช่วงท้ายๆนะโดนมาซิโดเนียแซงไปหนึ่งคะแนนนะโรมาเนียอกหักนะไม่ได้ไปเพลย์ออฟบอลโลกนะนอร์ทมาซิโดเนียทำผลงานช่วงหลังๆได้ดีจริงๆนะบอลยูโรก็ได้เล่นนะบอลโลกก็ได้เข้าไปเพลย์ออฟส่วนที่หนึ่งไม่ต้องสงสัยนะเยอรมันเข้าแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะเข้าไปชนะเก้าแพ้หนึ่งนะไปแพ้ใครว่าเยอรมันจำไม่ได้นะ อ่าก็กลุ่มนี้ก็เยอรมันเข้ารอบนอร์ทมาซิโดเนียแซงโรมาเนียเฉียดฉิวหนึ่งแต้มนะเข้าไปเพลย์ออฟ โอเคนี่คือสิบทีมนะที่ได้เข้าไปเพลย์ออฟนะ สรุปอีกทีหนึ่งนะ อ่ะได้เข้ารอบแล้วก็เพลย์ออฟ กลุ่ม A เซอร์เบียกับโปรตุเกสนะกลุ่ม B สเปนกับสวีเดนกลุ่ม C สวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีกลุ่ม D ฝรั่งเศสกับยูเครนแล้วก็กลุ่ม E เบลเยียมกับเวลส์แล้วก็เช็ก กลุ่ม F เป็นเดนมาร์กสกอตแลนด์แล้วก็ออสเตรียกลุ่ม G เป็นฮอลแลนด์แล้วก็ตุรกีกลุ่ม H เป็นโครเอเชียกับรัสเซียกลุ่ม I เป็นอังกฤษกับโปแลนด์กลุ่ม J เป็นเยอรมันกับนอร์ทมาซิโดเนียนะก็อันนี้คือรายชื่อที่เข้ารอบกันทั้งหมดแล้วเดี๋ยวมาดู ไอ้เพย์ออฟกันว่าจะมีทีมไหนบ้างนะเพย์ออฟมันก็จะมีสิบสองทีมอ่ะเดี๋ยวดูเลยอ่ะเพย์ออฟอันนี้ผมเอามาจากเว็บฝรั่งเศสเลยนะเป็นภาษาฝรั่งเศส เพย์ออฟก็สิบสองทีมอย่างที่บอกนะก็จะจัดเป็นทีมวางหกทีมแล้วก็ทีมในโถสองอีกหกทีมนะทีมวางได้แก่โปรตุเกสสกอตแลนด์อิตาลีรัสเซียแล้วก็สวีเดนแล้วก็เวลส์ส่วนทีมในโถสองนะที่ต้องไปเป็นทีมเยือนก็ จะเป็นตุรกีโปแลนด์มาซิโดเนียแล้วก็ยูเครนแล้วก็ออสเตรียแล้วก็เช็กนะเช็กกับออสเตรียอย่างที่บอกนะได้โควต้าของยูฟ่าเนชั่นลีกไปก็ได้มาอยู่ในโถสองทีมวางเป็นโปรตุเกสนะก็คือจะแข่งกัน หกคู่หกคู่ใครชนะ ก็ได้เข้ารอบต่อไปเข้ารอบต่อไปก็จะมาหกคู่ก็เหลือสามคู่สามคู่นี้ใครชนะก็จะได้เข้ารอบไปนะแต่ว่า มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะแข่งเหย้าเยือนหรือจะแข่ง เป็นนัดเดียวจบนี่ต้องดูอีกทีนะเพราะว่าทางยูฟ่ายังไม่ประกาศออกมาเป็นทางการเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันก็ยังไม่ดีขึ้นแต่ถ้าแข่งนัดเดียวก็คือทางทีมที่เป็นทีมวางก็จะได้เป็นเจ้าบ้านแต่ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นก็อาจจะไปเล่นเหย้าเยือนนะการจับฉลากเดี๋ยวจะมีวันที่ยี่สิ บหกนะเวลาสามทุ่มบ้านเรานะใครมีเว็บยูฟ่าก็เข้าไปดูที่ยูฟ่าได้นะประมาณห้าทุ่มนะห้าทุ่มวันที่ยี่สิบหกก็จะจับฉลากกันที่สวิตเซอร์แลนด์ก็จะแข่งก็จะประมาณปลายเดือนมีนานู่นเลยนะก็คือทิ้งช่วงไปพักใหญ่นะก็เดี๋ยวต้องดูกันว่า ใครจะได้อยู่ เจอกับใครนะโอ้ถ้า คู่นี้นะดูจากตรงนี้นะโปแลนด์ไปเจอกับใครก็น่าจะสนุกนะถ้าโปแลนด์มาเจอกับทางเวลทางรัสเซียทาง สกอตแลนด์ทาง สวีเดนเนี่ยโปแลนด์มีลุ้นนะเหมือนกันกับเช็กอะเช็กเจอกับ เวล สวีเดนรัสเซียกับสกอตแลนด์เนี่ยมีลุ้นเลยเพราะทีมเกรดเกรดเดียวกันแต่ว่าทีมที่มันจะดังเหนือเหนือกว่าเขาหน่อยก็จะเป็นโปรตุเกสกับอิตาลีแต่ก็ต้องดูผลจับฉลากอีกแต่ถ้ารอบสองเนี่ย รอบแรกโอเคมันไม่เจอกันอยู่แล้วนะระหว่างโปรตุเกสกับอิตาลีแต่ว่า ถ้าผลการจับฉลากโปรตุเกสกับอิตาลีเนี่ยมาเจอกันรอบสองนี่ก็ต้องเสียต้องตายกันไปสักทีมนึงนะอันนี้น่าสนใจต้องมันก็อยู่ที่ผลจับฉลากแล้วนะมีโอกาสเจอกันได้นะโปรตุเกสกับอิตาลี อาจจะไม่ได้เข้ารอบทั้งสองทีมนะก็ต้องมาดูการจับฉลากกันในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะก็ต้องดูกันอีกทีว่า จับฉลากเป็นยังไงแต่ผมว่ามันน่าจะมีเกมการเมืองอะนะ <laughs> โปรตุเกสกับอิตาลีมันบอลแม่เหล็กทั้งคู่นะทั้งโรนัลโดแล้วก็อิตาลีทีมใหญ่แชมป์ยูโรมันคงไม่น่ามาเจอกันได้นะในในรอบสองอะนะเพราะว่ารอบสามมันไม่มีแล้วนะมีจะมีแข่งสองนัดแค่นั้นใช่ไหมรอบนี้ก็คือสิบสองทีมก็เหลือหกทีมแล้วก็เหลือสามทีมที่เข้ารอบก็อันตรายเลยนะ แต่ว่าอย่างว่าน่ะว่า การเมืองน่ะนะโปรตุเกสกับอิตาลีไม่น่าจะมาเจอกันนะก็น่าจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบทั้งคู่นะถ้าไปเจอหมูหน่อยนะถ้าอิตาลีไปเจอแบบมาซิโดเนียอะไรเงี้ยโอ้แต่มาซิโดเนียจังหวะนี้ก็ไม่หมูนะตุรกี เอาง่ายๆโถสองก็ไม่หมูอ่ะพร้อมพลิกได้หมดเพราะโปรตุเกสยังแพ้เซอร์เบียได้นะอิตาลียังเสมอมาได้นะก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับ คัดบอลโลกรอบนี้เออมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขนะว่ารัสเซียจะไม่อยู่สายเดียวกับยูเครนเลยนะในทุกรอบนะก็คือเหตุผลทางการเมืองระหว่างประเทศนะก็ อาจจะได้เปรียบเขาหน่อยรัสเซียกับยูเครนจะไม่เจอกันนะ อันนี้คือ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็ที่เอามาฝากกันในวันนี้นะก็คือสรุปผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปสิบทีมนะแล้วก็มีไปเพลย์ออฟสิบสองทีม โอเคฝากไว้หน่อยสำหรับกลุ่ม ไลน์ของผมนะ ไลน์ส่วนตัวของผม แอท เอส ซี เอส เอ็น นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะไม่ว่าเรื่องบอลโลกบอลสโมสรบอลอะไรก็แล้วแต่หรืออยากได้ทีเด็ดฟุตบอลไหนวันไหนที่มีฟุตบอลแข่งก็แอดเข้ามาสอบถามผมกันได้นะและอีกสองช่องทางคือ YouTube กับ Facebook นะก็ชื่อ Soccer Sniper นะชื่อเดียวกันเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กดทุกอย่างนะให้ไม่พลาดคลิปของผมที่ทำมาให้นะก็จะประมาณนี้วันไหนมีบอลผมก็จะเน้นไปที่บอลแต่ถ้าวันเนี้ยบอลไม่มีแล้วก็จะเอาเรื่องแวดวงฟุตบอลเอามาคุยให้ฟังนะเป็น ฆ่าเวลานะรอที่จังหวะไม่มีฟุตบอลก็ฝากกันไว้หน่อยนะวันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนเนาะพรุ่งนี้มีบอลหรือไม่มีบอลนะบอลเล็กก็ไม่ค่อยอยากจะเอามาคุยนะจะรอบอลใหญ่ๆดีกว่าวันนี้วัน วันนี้วันอะไรวันนี้วันพุธนะพฤหัสกับศุกร์ไม่แน่ใจพฤหัสกับศุกร์ไม่แน่ใจว่ามีบอลหรือเปล่าแต่เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีบอลใหญ่ก็จะเอามาคุยกันแต่วันศุกร์ก็น่าจะมีแน่แหละวันศุกร์ก็น่าจะมีเพราะสุดสัปดาห์เนี่ยบอลลีกกลับมาเตะละก็บอลลีกกลับมาเตะก็จะไม่มีปัญหาสำหรับฟุตบอลที่เราจะเลือกมาคุยกันส่วนวันศุกร์เนี่ยมีแน่วันพฤหัสนี่น่าจะไม่มีนะมันอาจจะเป็นการเดินทางกลับบ้านนะเพราะเหนื่อยมาจากฟุตบอลโลกก็กลับมาสู่สโมสรบางคนต้องเดินข้ามทวีปเดินทางข้ามประเทศกันอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยอ่ะก็ฝากกันไว้นะสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะเป็นหัวเรื่องอะไรนะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ